สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับ ก็เป็นเรื่องสเปรย์ละเกี่ยวข้องกับคนที่รักชอบปืนและกระสุนนะฮะ วันนี้ผมเองก็ไปซื้อกระสุนมาจำนวน2กล่องนะครับ ซึ่งก็เกิดจากความ สงสัยแล้วก็วิตกนะฮะไม่รู้ว่าวิตกเกินไปหรือเปล่านะครับ ก็คือเรื่องของการใช้ปืนแล้วกระสุนนี่ เกิดการปลอกแตกตรงส่วนบริเวณท้าย ปลอกกระสุนนะครับ หรือใกล้บริเวณส่วนของจอกแก๊ปนะครับ จากที่ทำคลิปไปในคลิปก่อนนู้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกระสุนปลอกแตกนะครับ ก็เลยเกิดความ วิตกขึ้นมานะครับว่ากระสุนปลอกแตกเรามีวิธีในการป้องกันไหมครับนะฮะ หรือมันอาจจะแตกนัดไหนก็ได้ เราจะป้องกันไม่ได้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เมื่อมาพิจารณาครับก็เข้าไปดูในฟอรัมของฝรั่งเขาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกระสุนปลอกแตกนะครับ ซึ่ง มันก็มีนายคนหนึ่งนะครับ ซึ่งพูดขึ้นมาว่า ไอ้เจ้ากระสุนปลอกแตกเนี่ยเราแก้ไขได้ด้วยวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีที่ไม่ต้องไปดัดแปลงตัวปืนนะครับ นะฮะซึ่งฝรั่งเองเขาก็ ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างเกี่ยวกับเรื่องของกระสุนนะครับ เรื่องของการโหลดกระสุนในบ้านเขาเองนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าแก้ไขง่ายๆครับ ด้วยการใช้ปลอกแบบ shell shot อะไรเงี้ย ก็เป็นปลอกแบบ2ชั้นนะครับนะซึ่งบ้านเราก็ มี เจ้าหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้ปลอกกระสุนแบบ2ชั้นนะครับ ก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดว่าไอ้เจ้าปลอกกระสุนแบบ2ชั้นมันมีดียังไงนะครับ ก็เลยเข้าไปค้นคว้าดูนะครับเขาก็บอกว่า ไอ้เจ้าปลอกกระสุนแบบ2ชั้นนะครับ มันเป็นปลอกกระสุนที่ ถูกนำมา รวมกันเป็น2ชิ้นนะครับ จากคำที่บอกว่าบอก2ชั้นนะครับ ถูกนำมารวมกันเป็น2ชิ้นนะครับ ส่วนชิ้นบนนะครับก็จะเป็น ปลอก ชุบนิกเกิลนะครับ ส่วนชิ้นล่างก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าส่วนนี้นะครับ มันขจัดปัญหาในเรื่องของปลอกแตกที่บริเวณส่วนท้ายของปลอกกระสุนได้เลยนะครับ ถ้าท่านลองสังเกตดูดีๆนะครับ ผมก็ว่าบริษัทนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะพัฒนานะครับ เขาค่อนข้างที่จะพัฒนานะครับ อย่างน้อยนะครับ เรื่องการปลอกแตกนะครับจะแตกบริเวณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ บริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งมันเป็นปลอกที่ เป็น2ชิ้นที่ถูกนำเข้ามาประกอบใส่กันนะครับ เรื่องของการปลอกแตกบริเวณนี้มันจะไม่เกิดขึ้นทันทีนะครับ มันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ นะฮะก็ทำให้เรากลับมาคิดเขาก็พัฒนาดีนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นยี่ห้ออะไรก็เพื่อนๆก็ลอง สืบค้นกันดูนะครับเป็นยี่ห้อที่ผลิตในไทยนะครับนี่นะครับโดยใช้ปลอกแบบ shell shock นะครับหรือปลอกแบบ2ชิ้นนะฮะแต่บางคนก็อาจจะเรียกว่าปลอก2ชั้นนะครับเอามาสวมใส่กันนะครับก็ไม่ผิดแต่ประการใดนะครับ จะเรียกว่า2ชิ้นหรือ2ชั้นก็แล้วแต่นะครับ ผมเองนะฮะก็มองว่าเป็นปลอกกระสุนที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจริงๆนะครับแล้วก็ใช้งานดีด้วยนะครับผมเองก็ได้ไปทดสอบแล้วนะครับเฮ้ย มันก็มีข้อแตกต่างกันอยู่ หลายๆประการนะครับอย่างแรกนะครับเรื่องความสบายใจนั้นเราก็ หายห่วงไปเลยนะครับว่าปืนเนี่ย จะปลอดภัยจากการ ที่กระสุนมันปลอกแตกนะฮะ สองนะฮะตัวเราก็จะปลอดภัยจากการที่มันเกิดการจุดระเบิดนอกรังเพลิงหรือว่าปลอกแตกแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ มันลดโอกาสปลอกแตกได้เป็น 100% เลยนะครับฝรั่งเขาพูดกันว่าอย่างนี้นะครับ กับปลอกกระสุนแบบดั้งเดิมอย่างนี้นะครับ แล้วก็เจ้ากระสุนยี่ห้อนี้นะครับ รุ่น XTP รุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่น JSP อย่างเงี้ยนะครับปลอก shell shock อย่างนี้นะครับ มี2แบบน้ำหนักหัวกระสุนนะครับมี124เกรนแล้วก็147เกรนนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วผมเองก็ได้ทดสอบทำการยิงด้วยนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับ แล้วเราก็ได้กระสุนใหม่นะฮะกระสุนใหม่ที่ ประกอบ ขึ้นมาในไทยเราเนี่ยนะฮะ ได้กระสุนใหม่ด้วยนะครับ ก็เรื่องของกระสุนเก่าเราก็ตัดปัญหาได้เลยนะครับ1ได้ความใหม่2ได้ความมั่นใจนะครับว่ากระสุนที่มันลั่นออกไปแต่ละนัดนะครับมันจะไม่เกิดอาการปลอกแตกนะครับ ถึงราคาอาจจะสูงกว่าเขาบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าซื้อความสบายใจนะครับ เชื่อว่าทุกๆท่านนะครับคงจะจ่ายได้นะครับในราคา ห่างกันต่อหน่วยแล้วไม่กี่บาทนะครับก็ถือว่าใช้ความสบายใจนะฮะโอเคเลยนะครับ สำหรับกระสุนยี่ห้อนี้ผมก็ถือว่าผ่านนะครับ ผมเองก็เคยใช้ทั้ง FMJ แล้วก็ JSP ของกระสุนยี่ห้อนี้เนี่ยนะครับ ท่านใดเคยใช้กระสุนยี่ห้อนี้บ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงอยากจะรู้แล้วนะครับ <laughs> ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับก็ผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับกระสุนยี่ห้อนี้นะครับแต่ว่าเป็นเพียงแค่ผู้ใช้งานนะครับแล้วก็มองว่ามันใช้งานได้ดีนะครับจึงนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับอย่างน้อยปืนราคาเรือนแสนของท่านนะครับ ก็ อาจจะไม่เสียหายจากการปลอกแตกของกระสุนนะครับก็ลองนำมาพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ท่านใดมีคอมเมนต์เกี่ยวกับกระสุนยี่ห้อนี้นะครับ เรื่องปลอกกระสุน shell shock 2ชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ หรือมีประสบการณ์การใช้งานก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ